กลับเข้าสู่รายการเก่งจริงชิงค่าเทอ
เก่งจริงชิงค่าเทอ
ม เข้าสู่เกมที่ 2 กับน้องผิงผิงนะครับ
ผิงผิงครับ
ความฝันอยากจะเป็นหมอทำชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้น จากห้อง3x4 ห้องเล็กๆ
ครับ
ใช้ทุกอย่างในชีวิตของครอบครัว โตขึ้นมีเงินแล้วจะทำทุกอย่างให้มันสบายขึ้นนะครับ เกมที่ 2 ยากไหมแชมป์ยากไหม
เกมที่2 นี่เลยฮะเหมือนภูเขาฮะไต่ขึ้นเรื่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆความยากต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนมีทั้งหมด5ข้อครับ
ยากไหม
เกมที่ 2 เกมวิทย์คิดสนุก พิธีกรจะอ่านโจทย์วิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป หลังอ่านโจทย์จบภายในเวลา 3 วินาที น้องผิงผิงจะต้องตอบคำถาม เกมนี้มีทั้งหมด 5 ข้อ ข้อละ 2,000 บาท หากน้องผิงผิงตอบถูกครบทุกข้อ รับเงินค่าเทอมไปเลย 10,000 บาท
เอาใจช่วยข้อที่ 2เอามา
ครับ เดี๋ยวให้น้องผิงผิงประจำที่อยู่ตรงนี้นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ คุณหมอนัทครับให้กำลังใจน้องนะครับข้อนี้ข้อที่2แล้วนะครับ
ค่ะ ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ พี่แท่งครับพี่แท่ง
ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้นะครับอันไหนที่มันพอช่วยได้เนี่ยพี่จะยิ้มนะแสดงว่าถูก <laughs> อันไหนถ้าพี่เท้าคางนี่นะอันนี้เนี่ยแสดงว่าผิด
เดี๋ยวนะ อาจารย์แปงเนี่ยให้กำลังใจหน่อย
ผมคิดว่ามัน ไม่ยากกว่าทอดไข่เจียวที่น้องทำอยู่ทุกวันแน่นอนฮะ
โอ้โห เอาละครับ เกมข้อนี้เป็นข้อที่2นะครับมีทั้งหมด5ข้อ
ครับ
ข้อละ 2,000 บาทนะครับพร้อมแล้วคุณแชมป์เริ่มเลยครับ
น้องผิงผิงพร้อมนะครับ ทันทีที่พี่แชมป์อ่านโจทย์เสร็จน้องผิงผิงมีเวลา3วินาทีในการตอบคำถามนี้นะฮะ
โอ
ฮะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
้
3วินาทีครับ
เร็วมาก
ข้อแรก5วิอันนี้3วิ
ตั้งใจฟังโจทย์ข้อแรกดีๆนะครับ อาการมองเห็นจุดดำหรือว่าเส้นด้ายคล้ายกับหยักใยลอยไปมาเป็นอาการที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของส่วนใดในลูกตาครับ
น้ำวุ้นในตาค่ะ
น้ำวุ้นในตานะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ อธิบายเพิ่มเติมหน่อยฮะน้องผิงผิงครับ
วุ้นในตาหรือน้ำวุ้นในตาเป็นส่วนประกอบในดวงตาค่ะภาวะวุ้นในตาเสื่อมเป็นได้เมื่อมีอายุมากขึ้นและอาจเสื่อมเร็วกว่าปกติในคนที่สายตาสั้นมากหรือเคยได้รับอุบัติเหตุบริเวณดวงตาค่ะ
อ๋อ มีใครเริ่มมีอาการนี้บ้างยังฮะ
โอ้ผมเลยฮะผมเป็นเลยฮะผมเป็นแล้วฮะ
วัยนี้เลยเนาะ
อาจารย์แปลงบอกเป็น
วัยนี้เลย
วัยนี้เลย
แล้วเหรออาการแบบนี้
มีฮะมีฮะ
ถามคุณหมออีกที
ต้องถามคุณหมออีกทีหนึ่ง น้ำวุ้นในตา
ก็ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยน้ำวุ้นในตาเราจะเป็นคือไม่แข็งไม่เหลวเป็นเยลลี่น้ำวุ้นในตาก็คือจะ ทำให้ลูกตาสามารถคงสภาพเป็นกลมๆได้ค่ะ
อืม
พอเราอายุมากขึ้นมันก็จะมีความเสื่อมสภาพตามมาจากที่มันเป็นเยลลี่มันก็จะค่อยๆกลายเป็นเหลวมากขึ้น
อืม
อืม
ช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนสถานะค่ะจากเยลลี่กลายเป็นของเหลวเนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้มีตะกอนเกิดขึ้นเห็นเป็นจุดเป็นหยักใยอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ อืม
อืม
ถ้าสมมติว่าเราเริ่มเห็นครั้งแรกเนี่ยเราก็ควรจะไปพบจักษุแพทย์ขยายม่านตาดูค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าเวลาที่มันแปลสภาพเนี่ยค่ะจากที่บอกว่าเป็นเยลลี่กลายมาเป็นของเหลวเนี่ยบางทีมันอาจจะไปดึงรั้งตัวจอประสาทตา
ครับ
อืม
ทำให้มีรอยฉีกขาดหรือว่าทำให้มีจอ้ประสาทตาลอกได้ค่ะ
โอ อันนี้เริ่มอันตรายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วถ้าใครเป็นก็ต้องรีบไปพบหมอเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไปตรวจ
ครับ
ใช่ค่ะ
หมอทางตาเนี่ยฮะ
จักษุแพทย์นะฮะ
เดี๋ยวนะพอมาดูเกมที่สองนี่อาจารย์มันเหมือนสอบปากเปล่าเลยนะเนี่ย
อ่า
ใช่
สอบปากเปล่าเลยถามตอบเลย
ไม่มีช้อยให้ดูไม่มีช้อยให้เลือกครับ
คือใช่ก็ใช่เลย
ใช่ครับ
คือผิดก็ผิดเลย
ถูกต้อง
พิงพิง ต้องตั้งสติดีๆนะลูก
<laughs>
ข้อที่สอง
ข้อที่2นะครับผิงผิง ตั้งใจฟังคำถามจากพี่แชมป์ดีๆนะครับ อวัยวะภายในที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์คือส่วนใดครับ
ตับค่ะ
ตับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ใหญ่ยังไงมันใหญ่ยังไง
ยังไงผิงผิงครับ
มันชิ้นนิดเดียวเองนะตับอ่ะ
หน้าที่ของตับก็คือสร้างน้ำดีค่ะ แล้วก็ย่อยไขมันกำจัดสารพิษต่างๆค่ะ ถ้าตับมีปัญหาร่างกายก็จะคลื่นไส้อ่อนเพลีย ตัวเหลืองตาเหลืองค่ะ
อืม
ก็คือตับ
ขนาดใหญ่ที่สุดเหรอ
โอ้
ใช่ค่ะ
คือบางคนฟังอาจจะนึกถึงลำไส้ใหญ่ที่มันจะยาวขดกันเยอะๆอะไรแบบนี้นะฮะใหญ่นี่ประมาณสักเท่าไหร่ได้ฮะพี่หมอนัทฮะ
ถ้าเทียบกับลำตัวเราก็จะอยู่ด้านมาไซส์ประมาณเกือบเนี่ยค่ะเท่าตัว
โอ้
จริงๆมันอยู่ใต้กระบังลมค่ะเราจะคลำไม่เจอ
โอ้
อ๋อนี่มันขวางตัวเรานี่คือตับทั้งหมดเลยเหรอโอ้
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้ขนาดประมาณนี้
กว้างเหมือนกันเนาะ
โห
ใช่
ผ่านไป2ข้อนะครับ ข้อที่3นี่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดใดที่ออกลูกเป็นไข่ฮะ
หืม
ตุ่นปากเป็ดค่ะ แล้วก็ ตัวกินมดหนามค่ะ ที่ตุ่นปากเป็ดกับตัวกินมดหนามเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่ก็เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีมดลูกมีต่อมสร้างอาหารที่สามารถส่งไปยังเปลือกไข่ทำให้ตัวอ่อนนะคะที่อยู่ในไข่ ได้รับอาหารจากมดลูกได้ค่ะ หลังจากการวางไข่แล้วค่ะตัวอ่อน ที่ออกมาค่ะจะเจริญเติบโตได้ด้วยน้ำนมของแม่ค่ะ
ตุ่นปากเป็ดกับตัวกินมดหนามเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห
คือเขาจะมีต่อมในการสร้างอาหารส่งผ่านเข้าไปยังเปลือกไข่ทำให้ตัวอ่อนที่อยู่ข้างในไข่เนี่ยนะฮะรับอาหารจากมดลูก
ได้รับอาหาร
ได้
ได้
โอ
เลย
ก็เลยกลาย้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่นั่นเอง
อืม
พิเศษ
อืม โอ้นี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ต้องเรียนรู้
เอาละผ่านไปแล้วครับ3ข้อรับไปแล้ว 6,000 บาทนะครับ คำถามข้อที่4นะครับน้องผิงผิงครับ คำถามข้อที่4มีอยู่ว่าสารใดที่อยู่ในพริกที่ทำให้เรารู้สึกเผ็ดครับ
โห
สารแคปไซซินค่ะ
แคปไซซินเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เย้
อธิบายหน่อยครับลูก
ค่ะสารแคปไซซินส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางของพริกค่ะแล้วก็สารแคปไซซินเนี่ยสามารถแก้ไขอาการเจ็บปวดมีการนำมาใช้เป็นยาทาภายนอกค่ะในปัจจุบัน
คือสารแคปไซซินนี้นะครับจะอยู่ตรงแกนของพริกตรงแกนกลางเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ฮะ
มันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ด้านในด้วยแต่สารตัวนี้จะอยู่ตรงแกนกลางแล้วอีกหนึ่งหน้าที่ของมันสามารถที่จะบรรเทาอาการปวดได้
อ๋อ
อ่า
ปัจจุบันเขาก็จะทำเป็นเจลทาตามเนื้อตามตัวใช่ไหมฮะพี่หมอนัทครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
4ข้อผ่านไป
ข้อที่5ครับ
ข้อที่5นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเร็วกันบ้าง ถ้าเราขับรถด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเราที่อยู่ภายในรถจะมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ครับ
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ก็คือเท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถ้าตอบข้อนี้ถูกน้องผิงผิงจะได้รับเงินรางวัลไป 10,000 บาทนะครับ
ข้อที่5
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะอธิบายหน่อยเดี๋ยวความสงสัยของลุงธงนะรถมันก็วิ่งไป120ใช่ไหมอาจารย์แต่คนนั่งอยู่ในรถ
อืม เรานั่งอยู่เฉยๆ
นั่งอยู่ในรถ
มันไม่น่าจะเท่ากับ 120นะ
มันนั่งในรถ
น่าจะศูนย์
แต่เราก็เข้าใจแล้วว่าเราก็ไปกับมันนั่นแหละแต่ว่าคนนั่งอยู่เฉยๆนะ
ใช่ เออ มันไม่น่าถึงใช่ไหม
เอายังไงอธิบายหน่อยลูกอันนี้
ที่คนในรถมีความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เพราะว่า เราเคลื่อนที่ไปพร้อมกับรถเลยค่ะ เราจึงต้องมีความเร็วเท่ากับรถ แต่ถ้าความเร็ว ของเรากับรถไม่เท่ากันก็คือ รถเกิดการชนกันค่ะ ความเร็วของรถจะหยุดแต่ตัวเรายังมีความเร็วอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
เออโอเคโอเคโอเค
คือถ้าจะให้นึกง่ายๆนะครับสมมุติว่าเรานั่งอยู่บนรถแล้วรถไปชนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อือฮึ
รถมันจะหยุดแบบกระทันหัน
อืม
ฮะ
แต่ว่าตัวเราเนี่ยมันพุ่งไปด้วย
แต่ตัวเราไม่หยุด อ
เอือ
ม
คิดง่ายๆแบบนี้เลยเขา
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ก็เลยแนะนำให้ต้องคาดเบลต์ด้วย
ค่าเบลเอาละครับข้อที่2นะครับเก่งจริงชิงค่าเทอมรับไปอีก 10,000 บาทนะครับตอนนี้มี 20,000 บาทแล้วครับ เก่งจริงชิงค่าเทอม กลับมาสู่เกมที่3กับน้องผิงผิงนะครับน้องคนเก่งของเราเมื่อตอนต้นรายการเราได้เห็นภาพชีวิตของครอบครัวเขาแล้วนะครับนี่คือความฝันของครอบครัวเลยนะครับที่จะทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นนะครับผมไปที่ครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่และก็น้องสาววันนี้มาเชียร์
ครับ
ฝันของครอบครัวคุณแม่ครับเอาแบบฝันใหญ่ๆเลยคุณแม่คุณแม่ฝันเห็นอะไรกับครอบครัวแล้วครับ แบบไม่มีอุปสรรคแล้วฝันที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น
อยากให้น้องเขาได้เรียน สูงที่สุดที่ว่าเขาจะไปได้อะค่ะ
ครับ
คือความฝันของคุณแม่คือตรงนี้ที่คุณแม่เป็นห่วงมากที่สุด ค่ะ อยากให้น้องเขาเรียนสูงๆ
ครับ
กลัวจะไม่มี เงินส่งเขา เลยต้องให้เขามาตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับผม การที่ลูกได้มีการศึกษาที่สูงนั่นก็สิ่งที่ตามมาแน่นอนนะครับความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเอาละครับเกมนี้ <laughs> ยากขึ้นแน่นอนคณะกรรมการทั้ง 3ท่านนะครับ
ครับ
เกมที่ 3 เกม 1 สมองกับ 12 เส้นประสาท เกมทางวิชาวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับเส้นประสาทในสมองของมนุษย์ ซึ่งมีทั้งหมด 12 คู่ ทางรายการจะขึ้นรูปตำแหน่งของเส้นประสาทในสมอง ทีละ 1 คู่ น้องผิงผิงต้องตอบว่า เส้นประสาทดังกล่าวที่ปรากฏมีชื่อว่าอะไร คู่ที่เท่าไหร่ และทำหน้าที่อะไร ภายในเวลา 5 วินาที เกมนี้มีทั้งหมด 10 ข้อ หากตอบถูกครบทั้งหมด รับค่าเทอมไปเลย 30,000 บาท แต่ถ้าตอบผิดเพียงข้อเดียว เกมจะหยุดทันที และน้องผิงผิงจะไม่ได้รับเงินค่าเทอมจากเกมนี้ไป
ความยากง่ายของข้อนี้กันหน่อยฮะอาจารย์แป๋งรู้สึกยังไงครับ
คือชีวะกับผมนี่ไม่ถูกกันอยู่แล้วฮะ
<laughs>
พออะไรที่เป็นวิชาการเนาะ
ครับ
ยิ่งวิชาการทางแพทย์นี่โอ้โหมันไม่ไหว
คือ
นะ
ต้องระดับหมอนะนักเรียนแพทย์นะน่าจะตอบได้เลย
ใช่พี่แท่งรู้สึกยังไงฮะ
ถ้าคราวหน้าผมมาเก่งจริงชิงค่าเทอมเนี่ยนะ
ครับ
วิชาพละค่อยเชิญผมมาดีกว่า เตะบอลเล่นบาสอะไรเงี้ยน่าจะช่วยน้องเขาได้นะฮะแต่นี้นะผิงผิงดูแลตัวเองนะลูก
มีเคล็ดลับแนะนำน้องไหมฮะพี่หมอนัทครับ
คือถ้าสมมติว่าเราตั้งใจจะเป็นหมอแล้วเนี่ยวิชาที่สำคัญที่สุดก็คือชีวะเน้นการท่องจำเป็นหลักเพราะว่า อาชีพหมอหรือว่าวิชาชีพหมอเนี่ยค่ะเราจะท่องจำทุกอย่างที่เป็นความรู้เหมือนเป็นห้องสมุดสำหรับตัวเราหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะประมวลความรู้จากคลังห้องสมุดที่เรามีในการวินิจฉัยโรค
ครับผม นี่คือเกมทางวิชาการนะครับ
ครับ
เก่งจริงชิงค่าเทอมถ้าไม่เก่งจริงก็ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้สำหรับคุณหมอนะครับเพราะยังมีอีกหลายชีวิตที่ต้องการคุณหมอให้ช่วยนะครับ
ครับ
ตั้งสติให้ดีนะครับสิ่งที่เรียนมาเอามาใช้เยอะที่สุดนี่คือเก่งจริงชิงค่าเทอมเกมสุดท้าย 50,000 บาทเชิญครับพี่แชมป์ครับ
ผิงผิงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเส้นประสาทคู่แรกคู่ที่เท่าไหร่ดูพร้อมกันเลยครับ
นี่เด็กม.2 นะ
Trigeminal nerve ค่ะ เส้นประสาทคู่ที่ 5 ทำหน้าที่เกี่ยวกับ การ รับสัมผัสใบหน้าเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับลิ้นขากรรไกรแล้วก็การเคี้ยวอาหารค่ะ
เส้นประสาทคู่ที่ 5 นะครับเกี่ยวข้องกับความรู้สึกใบหน้าศีรษะฟันการเคี้ยวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพี่แชมป์ครับคุณหมอนัทครับที่ภาพที่เห็นนี่คือสมองที่เราหันหน้าไปด้านนี้เลยใช่ไหมคุณหมอครับ
เป็นมุมเงยขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
มุมบนนะอ๋อ
อ๋อมุมบน
คือตัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มุม
ครับ
แล้วก็มุมเงยเสยขึ้นมาอย่างนี้
เสยขึ้นมาอ๋อ
หูเสยขึ้นมานะครับ
เป็นภาพตัดขวางถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราจะได้รู้ด้วยนะฮะว่ามันสำคัญตรงไหนยังไง บนสมองของเราเนี่ยนะครับผมโอ้โหอ้าวต่อเลยครับ
ครับ ข้อที่2โจทย์มาเลยครับ
Facial nerve ค่ะ เส้นประสาทคู่ที่ 7 ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรสที่ลิ้น กล้ามเนื้อที่ใช้ในการแสดงสีหน้า แล้วก็ต่อมน้ำลายค่ะ
เส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 นะฮะ facial nerve นะฮะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
นี่แค่ข้อที่2นะครับ
ข้อที่2นะครับ
ข้อที่2นะครับน้องแชมป์ครับ ย้ำน้องผิงผิงหน่อยนะลูกนะตั้งสติดีๆลูกอย่าลืมว่าข้อนี้ข้อละ 3,000 บาทนะครับมีมูลค่าทั้งหมด
ครับ
30,000 บาทผิดข้อใดข้อหนึ่งก็คือหยุดเลย
เออโอ้
หยุดเลยครับ
ใจร้ายอ่ะ
หยุดเลย
ก็คือต้องตอบถูกหมดทุกข้อ
นี่ไงอาจารย์เก่งจริงชิงค่าเทอม
ครับ
โอ
มันต้องเก่งจริงนะครับ
้
สมชื่อรายการหน่อยเก่งจริง
ผม สมชื่อนะครับ
<laughs> ครับ
ข้อที่3ครับ
ข้อที่3โจทย์มาเลยครับ
Olfactory nerve เส้นประสาทคู่ที่ 1 ทำหน้าที่รับกลิ่นจากจมูกค่ะ
Olfactory nerve นะฮะเส้นประสาทคู่ที่1นะครับทำหน้าที่รับกลิ่นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
สมองกำลังแล่น
ครับ ข้อที่4โจทย์มาเลยครับ
ต่อเลยครับต่อเลย โหอะไรเนี่ย
Hypoglossal nerve เส้นประสาทคู่ที่ 12 ทำหน้าที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อลิ้นค่ะ
ถูกต้องครับ เอาต่อเนื่องเลยฮะเครื่องกำลังร้อนครับข้อที่5มาเลยครับ
Oculomotor nerve เส้นประสาทคู่ที่ 3 ค่ะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวลูกตาแบบกรอกตาค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห มันยากอ่ะมันยากอ่ะอ้าว้
โอ
ผ่านมาแล้วครึ่งทาง น้องผิงผิงสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับเส้นประสาทได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ทำเอา commentator ทั้ง 3 ท่านทึ่งกับความสามารถของเด็กม.2 อีก 5 ข้อที่เหลือ น้องผิงผิงจะตอบได้ถูกต้องหรือไม่ มาเอาใจช่วยเธอกันครับ
ข้อที่6แล้วครับ
ต่อไปข้อที่6 ครับ
โอ้
อืม
เกินครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางละครึ่งทางละ
ข้อที่6โจทย์มาเลยครับ
โห ใจเย็นๆลูก
Vagus nerve เส้นประสาทคู่ที่ 10 ทำหน้าที่เกี่ยวกับอวัยวะภายในช่องอกช่องท้องค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
คู่ที่10นะครับทำหน้าที่รับความรู้สึกจากช่องอกช่องท้องเป็นคำตอบที่
ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห โอ้ย เราเข้าใจเลยนะครับว่าถึงเวลาที่ต้องใช้สมาธิมันก็ต้องเป็นอย่างนี้
ฮะ
นะครับเมื่อโตเป็นหมอแล้วผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
อืม
นี่เหมือนอยู่ในห้องผ่าตัดเลย โอ้จริงๆแต่ละเส้นแต่ละอะไรนี่ขยับนี่มันมีผลต่อคนไข้นะคุณ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมอนัทนะฮะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะครับหมอผิงผิงต้องใจเย็นๆช้านิด
คิดได้คิด
ประมวล
นึงได้ลูกช้านิดนึงได้ลูก
ได้ลูกคิดได้ลูก
ต่อไปข้อที่7นะลูกนะ มาครับ
อย่าเพิ่งตอบใจเย็น
ดูก่อน
Trochlear nerve เส้นประสาทสมองคู่ที่ 4 ค่ะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อตา ให้มองลงด้านล่างและออกจากแนวกึ่งกลางค่ะ
เส้นประสาทคู่ที่4นะครับ trochlear nerve นะครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
เย้
ถูกไปกี่ข้อแล้วครับ
7ข้อครับ
7ข้อเหลืออีก3ข้อเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ ข้อที่8โจทย์มาเลยครับ
ใจเย็นๆ
โอ้โหเส้นอะไรเนี่ย
Accessory nerve เส้นประสาทคู่ที่ 11 ทำหน้าที่สั่งการที่คอ แล้วก็กล้ามเนื้อที่ยกไหล่ค่ะ
เส้นประสาทคู่ที่11นะครับ accessory nerve ทำหน้าที่สั่งการที่คอที่ไหล่ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว แม่คุณหมอทำหน้าที่ได้ดีมากครับตอนนี้ ข้อที่9ข้อที่9
ข้อที่ 9 โจทย์มาครับ
อย่าเพิ่งตอบ
ดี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 
Optic nerve เส้นประสาทคู่ที่ 2 ค่ะ ทำหน้าที่รับภาพ จากดวงตาค่ะ
รับภาพจากดวงตา
Optic Nerve นะครับเส้นประสาทคู่ที่ 2 ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับภาพการมองเห็นเป็นคำตอบที่
สำคัญเลย
ถูกต้องครับ
โอ้โห โอ้ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่10นะครับ
ข้อสุดท้ายนะฮะ
เอ้ย
ข้อนี้ 50,000 บาทเหรอพี่
50,000 บาทครับ
อืม
เอาล่ะครับ อีกข้อเดียวเท่านั้น น้องผิงผิงก็จะสามารถพิชิตค่าเทอมมูลค่า 30,000 บาทได้สำเร็จ และจะได้รับค่าเทอมสะสมทั้งหมด 50,000 บาท แต่ถ้าตอบผิด ค่าเทอมของเกมสุดท้ายนี้จะกลายเป็นศูนย์ทันที น้องผิงผิงจะทำสำเร็จหรือไม่ เชิญชมกันต่อเลยครับ
ข้อที่10นะครับทุนการศึกษา 50,000 บาทรออยู่แล้ว ถ้าพร้อมมาครับ เอ้ย
อย่าเพิ่งตอบใจเย็นลูกใจเย็น
ดูก่อน
Abducens nerve เส้นประสาทคู่ที่ 6 ค่ะทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อตา ให้มองออกด้านข้างจากแนวกึ่งกลางค่ะ
ข้อนี้นะครับเป็นข้อสุดท้ายแล้วถ้าน้องผิงผิงตอบถูกรับเพิ่มเติมอีก 30,000 บาทรวมกับของเก่า 20,000 เป็น 50,000 บาทเลยนะครับ และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ มั่นใจไหมครับผิงผิง
มั่นใจค่ะ
100% นะครับ
100% ค่ะ
คำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่
โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้อง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
มาเลยโอ้โห
มาตรงกลางเลยฮะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ โอ้โห
โอ้โห บีบหัวใจมากพี่แท่ง
ลุ้นมากลุ้นมากลุ้นมากขอชูมือหน่อยนี่คือเก่งจริงชิงค่าเทอมโอ้โห
นี่ ชิงค่าเทอม
รับไปเลยครับทุนการศึกษามูลค่า 50,000 บาท
50,000 บาท
โอ้โห
สุดยอดลูก
เป็นยังไงบ้างเราสามารถทำแจ็คพอตแตกแล้ว 50,000 บาทวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก ภูมิใจมากค่ะ รู้สึก โล่ง รู้สึก โอเคมากค่ะ
คำว่ารู้สึกโล่งนี่มันมีความสุขมากนะมันเป็นสุขแห่งความสำเร็จนะครับผม
ครับ
อาจารย์แปงครับเป็นไงครับ
ดีใจไปกับน้องผิงผิงแล้วก็ครอบครัวจริงๆนะฮะ
ครับ
คือ ผมอยากจะฝากต่อไปก็คือว่าการที่เรามีจุดมุ่งหมายสำคัญมีเป้าหมายในชีวิตจะเป็นคุณหมอ มันก็เป็นพลังในการขับเคลื่อน ชีวิตของเราให้ไปถึงจุดหมายให้ได้แต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตมันยังมีเวลาอีกพอสมควรซึ่ง ผมคิดว่าบางทีเราอาจจะค้นพบตัวเอง ในแง่มุมใหม่ๆในระหว่างทาง
อืมอืม
อาจจะยังอยู่บนเส้นทางของในวิชาชีพแพทย์ก็ได้
อืม
หรือจะเป็นในเส้นทางของนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเราอาจจะได้คุณหมอ ผิงผิงหรือเราอาจจะได้นักวิจัยที่ค้นพบ ไวรัสซึ่งจะมาปราบโรค ร้ายในช่วงเวลาอีกประมาณ10 ปีต่อจากนี้ก็เป็นได้ครับ
ครับผมโอ้โหอ้าวนี่เป็นกำลังใจอย่างมากเลยครับสำหรับน้องผิงผิงนี่เห็นภาพกันเลยนะครับผมอ้าวคุณแท่งครับ
โอ้โหวันนี้ประทับใจนะฮะนอกจากตัวน้องเองที่มีพื้นฐานที่ดีในเรื่องความคิดทัศนคติ
อืม
นะฮะต่อตนเองต่อโลก
โอ้นี่สำคัญทัศนคติครับ
ใช่คนจะสำเร็จได้เกิดจากทัศนคติที่ดี
ครับ
อืม
เท่านั้นนะฮะ
อืม
จะเจอความสุขความเจริญได้คือเรามีทัศนคติที่ดี
ครับ
และที่สำคัญที่ผิงผิงมีเลยนะและควรจะเก็บไว้อย่างดีคือครอบครัว
นี่
อืม
ครับ
ผมเชื่อว่าครอบครัวนี้ไม่ว่าจะได้เป็นคุณหมอหรือเปล่าแต่จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างแน่นอน นะครับก็
ครับผม
ครับ
ขอให้ผิงผิงนะครับเจอความฝันของตัวเองนะครับเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองครับ
ครับ
โอ้โห นี่จากใจทั้งสองท่านเลยนะครับและผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับเราด้วยเพียงแต่
อืม
พูดตอนนี้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผม
ครับเอาอีกหนึ่งท่าน
ไปที่คุณหมอนัทครับ
ก็อยากจะฝากถึงน้องผิงผิงนะคะว่า ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเราจะเป็นคุณหมอหรือเปล่า อันนี้ก็ขอให้น้องเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ จะทำอะไรเนี่ยก็ขอให้นึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ไว้และเราจะมีพลังก็ ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพแพทย์ด้วยกันค่ะ
โอ้
<laughs>
ไปกอดพ่อหน่อยไปกอดคุณแม่ด้วย
เอ
พลังทั้งหมดที่ครอบครัวส่งให้กันโอ้โห
อทำได้แล้ ว
ชื่นใจมากครับ
โอ้ย
คำว่ารักส่งมาจากฟากฟ้าไกล เป็นกำลังใจให้กับฉัน
พ่อเคยบอกหนูว่า ถ้าวันใดหนูล้มให้หนูลุกขึ้นให้ได้ค่ะ แล้วถ้าหนูลุกไม่ไหวไม่ได้จริงๆ ก็ให้หนูคลานแล้วคลานไปถึงจุดหมายให้ได้ค่ะ
เหนื่อยเพียงใดแต่ฉันไม่ท้อใจ ต้องอดทนต้องไขว่คว้า เพราะรู้ว่า มีคนข้างหลังยังคอย คือทุกคนที่ฉันรัก